ก็คือมี mod แค่เพิ่มคนกับเพิ่ม เอ้ยเพิ่มคนเพิ่มของเพิ่มมาเป็นโล่เป็น1 ต่อ 1บ้างของพวกเรา
คิดว่าเป็น1 ต่อ 1อยู่ตอนนี้
แต่ว่าแต่กิจได้ลองไอ้ Coral Island แบบคอปไปอย่าง อย่างไร อ่า อยากรู้แบบว่ามัน เล่นเซิร์ฟเพื่อนหรือว่ามันต้องแบบมาสร้างใหม่ใช่ <laughs> หน้าปกยังเป็นนั่นอยู่เลยยังเป็น ไอเกมนั้นอยู่เลย คือตอนแรกอะเราก็จัดอัดคลิปลงเครื่องเนี้ยแบบว่าเล่นพลาดวันไหนเมื่อวานเราอัดลงเครื่องรู้สึกว่าไฟล์มันใหญ่มากก็เลย วันนี้แบบเอา YouTube แม่งเดือง่ายกว่า คือเมื่อวานอะคิดแล้วว่าแบบว่า ลงของไม่ทันเว้ยแบบว่าผสมของอะไรเงี้ยช้า แต่อย่างว่าทุกคนในล็อบบี้คือ rank สูงกว่าเราแบบ หมดเลยเว้ย มันก็เลยตึงก็ยาก เปลี่ยน thumbnail ล่ะ ไปหยิบ น้ำมาเลย
ไป
หนูขอลองกินพี่เค หน่อยนะ มันเห็นพี่เคเป็นไก่
โอเคนำมาละ ตั้งเกียร์2 นาที มันอยู่ที่ตอนเริ่มต้นปะ หรือไม่เกี่ยวเราไม่รู้งั้นเรา
2 นาทีกูยัง Roblox อยู่เลย
น่าจะฉ่ำมาจากตรงแล้ว
<chuckles> แล้วแต่เซิร์ฟแล้วแต่เซิร์ฟถ้าเซิร์ฟคนไทยก็เปิด เหมือนเด็กโบกอะจริงๆเหมือนเด็กโบกคนหนึ่งอะ